สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะก็วันนี้วันทำงานวันจันทร์นะครับ ก็วันนี้ได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะพี่นะวันนี้ก็มาช้ากันนิดนึงนะเออมัวไปหาของนะพี่นะวันนี้ของก็ได้มาไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่แอดมาไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะพี่นะ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีไว้ทั้งสอบถามด้วยนะพี่นะชมชอบชิ้นไหนยังไงบอกได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งๆให้ชมนะฮะวันนี้ก็จะเป็นเก่าปนใหม่เนาะพี่เนาะได้ของเข้ามาใหม่เหมือนกันแต่ว่าได้มาไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ชมชอบชิ้นไหนยังไงก็บอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะพี่นะองค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะวันนี้ได้มาสามชิ้นนะนะพระสมเด็จสวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะองค์แรกนะครับนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังครับองค์นี้คาบหนามาก <laughs> ผิวเดิมพี่นะผิวเดิมต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะฮะตามสภาพนะครับเนาะได้มาแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะขอปรับแสงนิดนึงแล้วกันจะได้สว่างนิดนึงอ่านี่ครับ พระมาแบบนี้เลยพี่ผิวเดิมเนื้อเดิมครับ ส่องให้ดูเนื้อด้วยนี่ฮะมวลสารดีนะพี่นะผิวสวยเนื้อสวยครับสายล้างสายแคะแกะเกาเก็บไปได้เลยพี่เนาะเออเนี่ยใครล้างเป็นนะไปล้างเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ ดูชอบจัดไปนะครับนะรายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ รายการที่สองนะเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อพระลีลาใบหอกพิมพ์ฐานตั้งนะครับชิ้นนี้เป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะเนื้อทองผสมนะครับอ่าถ้าให้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสวงวัดตาวัดชีปะขาวนะสิงห์บุรีนะพี่นะก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับนะหล่อเก่านะครับ นี่ฮะ สายใครมาเก็บได้พี่พระแบบนี้ เนื้อดีครับพี่นะฮะเนื้อดีเนื้อสวยเลยนะครับดูชอบจัดไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับผม ซุ้มกอครับผมซุ้มกอครับมาอีกแล้วฮะองค์นี้มาแบบนี้เลยพี่ องค์นี้หน้าสวยนะพี่นะหน้าสวยนะครับเนื้อสวยด้วยแล้วก็พิมพ์ทรงคมชัดเจนนะครับ เนื้อหาไปทางมะขามเปียกนะฮะเก่าๆแบบนี้ดูซอกแขนพี่ลึกจัดเลยครับ แล้วแห้งสวยพระองค์นี้พิมพ์ดีนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ หลังเป็นปาดนะพี่นะเห็นไหมหลังกระดานนะ ลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้จัดครับห้าร้อยบาทนะครับนะรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับผมขุนแผนขุนแผนครับผมนี่ฮะไม่ได้มานานแล้วพี่ชิ้นนี้นะครับเนาะเป็นพระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวครับชิ้นนี้ผิวเดิมตัดเดิมนะพี่นะนี่ รอยตัดเดิมนะฮะแล้วเก่ามาก ส่องให้ดูเนื้อกันนิดนึงนะฮะ เนื้อเป็นดินหยาบนะพี่นะสไตล์พระบ้านกลางนั่นแหละนะพี่นะแล้วก็ผิวพระก็ดีนะพี่นะเดิมเลยพี่นะองค์นี้เดิมเลยนะครับ นี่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 สไตล์พระบ้านกลางครับผมขุนแผนตัดเดี่ยวนะฮะภายคู่นะพี่นะ ดูเนื้อหลังเนี่ยโอ้โหดูหลังเนื้อหลังดูดีเลยพี่ เห็นไหมครับ ผิวสวยนะครับนะสวยๆแบบนี้พี่ดูชอบจัดไปครับห้าร้อยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับผม วัดเกตครับพระสมเด็จวัดเกตชโยนะฮะชิ้นนี้อ่า ไปซ้ำมา คือเคยได้มาละองค์หนึ่งแต่ว่าองค์นั้นนะรู้สึกจะจะเป็นพระสภาพใช้นะครับเนาะองค์นี้ผมไปได้มาเนี่ยได้มาแบบนี้เลยพี่เดิมๆเลยแล้วพระเนื้อดีมาก นะฮะผิวดีเนื้อดีนะครับนี่ มวลทรงมวลสารแน่นมากนะครับเนาะ ส่องให้ดูกันนิดนึง เห็นไหมครับ พิมพ์คมมวลสารแน่นครับ ดูชอบจัดได้พี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ นี่เลยครับเป็นพระปิดตาครับผมนะชิ้นนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะเนื้อเป็นเมกสิทธิ์นะครับนะเนื้อเป็นเมกสิทธิ์นะครับ อ่าสวยๆแบบนี้ครับพี่ดูเป็นดูชอบจัดไปครับห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ นางพญาวันนี้ได้มาสองชิ้นนะพี่นะสองสามชิ้นนะครับนางพญานะอ่ะเดี๋ยวเอาองค์นี้ก่อนเลยรายการที่เจ็ดนะครับนะเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับองค์นี้ได้แห้ง ได้แห้งได้เนื้อแห้งมากๆพี่นี่พี่ดูครับ ลาลักเดิมนะพี่นะ แร่ลอยนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะพี่นะแล้วแร่เยอะด้วยนะชิ้นนี้นะครับแล้วพี่ดูพิมพ์ทรงครับคมมากฮะ เห็นไหมครับ อ่ะส่องให้ดูพิมพ์เลยนี่นี่คมเลยนะพี่นะ ผิวสวยผิวเดิมเลยพี่ นะครับพระก็มีร่องรอยการใช้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้ช้ำขนาดนั้นนะรอยแร่หลุดนะ น่าจะเป็นกุน้ำปะกุกุน้ำกุลั่นทมนะพี่นะ เนี่ย ถ้าดูไม่ผิดนะเพราะว่าแร่เขาเยอะมากเลย กุลั่นทมก็กุวัดนางนั่นแหละนะพี่นะ เออเขาเขาอยู่ในเขตวัดใหญ่วัดนาง <laughs> นะครับเนาะกุนี้อ่ะลองดูครับพี่นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ เอาไปห้าร้อยนะพี่นะเข่าโค้งนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ พระเปิมครับพี่ไม่ได้ลงนานมากเพราะว่าไม่ค่อยเจอสวย องค์นี้เจอมาหน้าคมกิ๊กเลยฮะ แล้วก็ผิวพรรณเนียบตึงสวยนะพี่นะใบโพนะเด้งมากนะครับเนี่ยใบโพนี่เป็นใบๆเลยนะผมส่องให้ดูตรงนี้ พี่เห็นไหม นี่ เส้นสายคือคมมากเลยนะพี่นะองค์นี้ แล้วพระเนื้อเขาแก่งนะองค์นี้นะเนื้อแก่ง <coughs> เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นใสแต่ว่าเนื้อแน่นมากนะพี่นะ เห็นไหมฮะ มือนะครับนะใบโพหน้าตานะครับ เส้นฐานนะพี่นะนี่เห็นไหม <coughs> อ่าขออภัยนะพี่นะเสียงหายนะครับ นี่นี่โพหัวเข่านะคมกิ้งเลยนะฮะ พระเปิมครับพี่ใครยังไม่มีเก็บเก็บได้นะฮะ <laughs> เออใครยังไม่มีเก็บมาเก็บไปพี่นะพระสวยๆแบบนี้ครับ สภาพเดิมๆเลยพี่นะ ดูชอบจัดไปครับผมห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ <coughs> หลวงพ่อเงินครับผมนี่พี่ เดี๋ยวจะหาว่านะ เดิมไม่เดิมพี่ดูเอาแล้วกัน อยากย่ายติดมือมาเลยนะฮะอ่าองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะเป็นพิมพ์ขี้ตา องค์นี้เนื้อหาเดิมเขาดีนะพี่นะ แต่ว่าเจ้าของเขาน่าจะเอาไปลงรักปิดทองมาอ่าล่อนหมดแล้วพี่นะล่อนหมดละนี่ครับ น่าจะเป็นการทาทองทับนะพี่นะทาทองทับ เนื้อหาเนี่ยเขามีลงรักละแต่พี่ดูเนื้อในนะผมส่องให้ดูเนื้อในแล้วกันนี่ เห็นไหมครับ เหลืองอมเขียวเลยนะพี่นะเก่าจัดเลยฮะ ผิวเข้ามาแบบนี้เลยนะครับนะนี่นี่นี่ลายตามุ้งนะครับเกล็ดกระดี่ในเนื้อนะฮะมีครบนะครับเต็มสูตรเลยนะพี่นะชิ้นนี้ ลองดูพี่นะครับดูให้ชอบครับดูชอบจัดได้จัดพี่ห้าร้อยบาทนะครับ สวยนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะหน้าเต็มผิวสวยมือ แขนลักษณะการวางสวยมากองค์นี้สมบูรณ์ดีนะครับองค์อ้วนด้วยเห็นไหม แล้วเกล็ดกระดี่ขึ้นบานเลยพี่ เอาลองดูนะพี่นะชมชอบจัดได้จัดนะครับห้าร้อยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ นางพญาครับผมนะอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นเนื้อดำครับ เนื้อดำเนี่ยเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่นะไม่ค่อยได้เห็นสำหรับพระนางพญาส่วนใหญ่ก็อย่างมากก็เขียวมอยนะครับเนาะหรือว่าเขียวเข้มนะฮะ อ่าองค์นี้เป็นเนื้อดำเลยพี่ผมส่องให้ดูเนื้อนะ นี่ เนื้อดำเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับสำหรับพระนางพญานะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมันมันเจอน้อย นะด้วยด้วยลักษณะของดินที่เผาด้วยอะไรด้วยเนาะหลากหลายนะพี่นะหลากหลายอาจารย์หลากหลายตำรานะครับเนี่ยตำราผมอาจารย์ผมสอนมาก็แบบนี้เลยพี่นะนางเนื้อดำนี่หายากพี่หายาก นะไม่ค่อยได้เจอด้วย บอกว่าเป็นสีของอำนาจนะฮะนี่ คาบเดิมนะพี่นะแล้วผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ยกดปิ้นนะเห็นไหมฮะ ธรรมชาติมากกดแบบนี้นะพี่นะกดแล้วปิ้นเห็นไหมฮะ นี่ แล้วคาบเขาเดิมมากเลยพี่ พิมพ์เขาเป็นเข่าโค้งนะพี่นะ นี่ฮะ องค์ไม่ใหญ่มากพระหนากำลังสวยเลยนี่ฮะ อ่ะลองดูนะพี่นะชมชอบก็จัดไปครับเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับผม เป็นพระสมเด็จครับชิ้นนี้เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์อ่าเกศบัวตูมใช่ไหมพี่นี่ฮะ ผิวดีนะองค์นี้พระผิวดีมากผมส่องให้ดูนี่ ส่องให้ดูเนื้อเลย เนื้อละเอียดแน่นนะครับมวลสารด้านในมีให้เห็นนะพี่นะเนี่ยเกตนะครับนี่นี่นี่ส่องให้ดูตรงนี้เลยเกตบนเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็หูนะพี่นะนี่เส้น ร่องอกนะครับเส้นฐานนะครับ คมจัดคมจริงพี่สวยด้วยนะเนื้อดีพระบางอีกต่างหากนะครับนะอ่ะลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้เลยนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับผม ชิ้นนี้เป็นรูปหล่อพระไพรีพินาศนะครับนะพระไพรีพินาศองค์นี้เป็นเนื้อแก่ทองนะองค์นี้เนื้อแก่ทองนะพี่นะแต่ว่าองค์นี้ไม่มีกิ่งนะครับน่าจะเป็นยุคหลังยุคช่วงปีสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆมีสร้างเหมือนกันพี่นะเอออาจจะไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดแหละนะอันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกกันก่อนเพราะว่าอ่าคืออย่างนี้ครับบางทีบางอย่างบางองค์นะฮะจำไม่ได้หรอกพี่นะว่าปีไหนสร้างอะไรยังไงนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ผมได้มาแบบนี้ผมไปแบบนี้แหละนะครับดูให้ชอบแล้วกันดูชอบจัดได้จัดพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับผม <coughs> ชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อเนียมฮะหลวงพ่อเนียมพิมพ์เสียนโล้นสองหน้าองค์นี้เคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่นะแต่ว่าอ่ะนี่ขนาดแบบมีมัดจำนะพี่นะของยังตีกลับอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่นะเออนะไม่เป็นไรนะครับผมเอามาลงให้ใหม่ละนะครับเป็นพิมพ์เสียนโล้นสองหน้าหลวงพ่อเนียมนะพี่นะนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะดูเป็นดูชอบจัดได้จัดครับผมห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับนะรายการที่สิบสี่ครับไปไปกันไวนิดนึงไปเรื่อยๆนะพี่นะคือของมันมีไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ดูกันแบบสบายๆแล้วกันนะครับรายการที่สิบสี่นะฮะเป็นพระยอดขุนพลนะพี่นะยอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับองค์นี้เส้นสายค่อนข้างคมนะหน้าตาติดชัดนะครับยอดขุนพลลพบุรีนะพี่นะนี่นี่นี่ดูหน้าแล้วกัน เห็นไหมฮะนี่เส้นสายนะติดชัดคมสวยนะพี่นะแต่ไอ้คราบเปื้อนคราบน้ำมันคราบไอ้พวกเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมาแต่ผมลองดูดูแล้วน่าจะเป็นพวกน้ำมันนะครับน้องน่าจะเป็นน้ำมันแต่ก็ไม่ได้โดนทั้งองค์นะเห็นไหมฮะบางจุดก็มีบางจุดก็ไม่มี น่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างนะครับเนาะ เนี่ยแล้วก็ด้านหลังนะครับคราบขาว ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดออกเพราะว่าได้มาแบบแบบเนี้ยบ้านๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้เอาลองดูครับพี่ชมชอบก็จัดไปแล้วกันเอาห้าร้อยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับได้มาอีกหนึ่งองค์ฮะไปซ้ำมานะครับชิ้นนี้เป็นพระกุณาคามนะพี่นะอ่าบางคนก็เรียกเป็นยอดธงกุณาคามนะครับบางคนก็เรียกยอดขุนพลนาคามนะฮะบางคนก็เรียกเป็นพิมพ์พระพุทธนาคามนะครับก็แล้วแต่คนเรียกละกันแต่ว่าองค์นี้มันไม่ได้เป็นหล่อร้อยองค์นะพี่นะเป็นหล่อเป็นเหรียญหล่อด้านหน้านะครับเนาะเหรียญหล่อครึ่งซีกแล้วกันหรือว่าเหรียญหล่อหน้าเดียวเนี่ยอ่าหรือว่าบางคนก็เรียกเหรียญหล่อห้าเหลี่ยมแล้วกันเนาะเออแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน <laughs> นะฮะเป็นเป็นกุณาคามนะครับนะนครนะครับนะนาคามนครนะครับ นี่ฮะ สวยนะพี่นะหน้าสวยมากองค์นี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนผมเพิ่งไปได้มาองค์หนึ่งแล้วก็วันนี้ผมเข้าไปคุยกับเขามาแล้วก็ไปซ้ำมาอีกองค์หนึ่งเนาะแบ่งกันมานะครับ คือบางทีบางอย่างก็เนี่ยเนี่ยผมแบ่งได้ผมก็แบ่งมานะครับแล้วบางทีก็อ่าอันไหนไม่ได้จริงๆก็หาไม่ได้ก็คือไม่ได้ละนะครับเนาะบางทีไปคุยหาของนะฮะคุยยากนะพี่นะคุยยากนะครับก็ลองดูนะครับพี่ท่านไหนที่ยังชอบนะครับเนาะหรือว่าอยากได้เพิ่มเติมอะไรไงก็บอกแล้วกันนะครับเอาไปห้าร้อยพอพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับนี่ครับผมพระเปิดโลกครับองค์นี้เนื้อแก่ทองนะพี่นะเนื้อดีไม่ดีจะเป็นดอกบวบเลยนะครับศิลปะทรงรูปทรงเนี่ยเป็นทางทรงอยุธยานะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเคยลงไปละเมื่อนานแล้วแหละ <laughs> เมื่อนานแล้วนะเพราะว่าผมลงเสร็จแล้วบางทีผมก็เก็บแล้วผมก็ลืมไปเลยนะเออเนี่ยแล้วบางทีก็ไปเปิดเจอก็เอาออกมาลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะลองดูนะพี่นะเป็นพระเปิดโลกเนื้อแก่ทองสวยๆแบบนี้ครับดูชอบดูเป็นจัดไปพี่ห้าร้อยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับชิ้นนี้เป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดครับเนื้อสำริดเลยพี่เขียวเหลืองนะฮะเขียวเหลืองนะครับเนาะเนื้ออ่ะเขาเรียกอะไรนะทองผสมทองผสมต้องบอกแบบนี้แล้วกันเพราะว่าเนี่ยส่องไปปุ๊บมีเกล็ดทองมีน้ำทองวิ่งนะครับแล้วก็นี่ฮะคราบเคลือบอะไรเขาก็เดิมดีนะพี่นะไอ้ขาวๆนี่เส้นขนแมวนะไม่ใช่เส้นขนแมวในในพิมพ์พระนะพี่นะเส้นขนแมวนะครับเนาะเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะฮะเอานี่ครับลองดูนะเออเนื้อหาแบบนี้เลยพี่พุงปองปองนะครับสวยดีพี่นะดูชอบจัดได้จัดครับผมห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับชิ้นนี้เป็นพระยอดธงนะพี่นะยอดพระยอดธงนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดโคกงิ้วนะฮะหรือว่ากุโคกงิ้วบุรีรัมย์นะครับก็เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่พระอ่าหลายๆคนมองข้ามแล้วก็บางคนไม่รู้จักเขาไม่รู้จักจริงๆนะพี่นะเออไม่รู้จักเขาก็ไปโยนทิ้งโยนกองกันไว้นะครับเนาะในกล่องในกระป๋องนะผมเจอกันบ่อยนะครับเนี่ยอย่างองค์เนี้ยที่ได้มาเนี่ยผมก็ได้มานานแล้วจริงๆตั้งใจว่าเออวันนั้นลงไว้ว่าถ้าไม่ได้ก็จะเอาไปเลี่ยมเก็บนะครับเนาะเพราะว่าพระก็ไม่ค่อยเห็นละเดี๋ยวนี้ก็มองหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้เพิ่งได้ได้มาตอนนั้นก็โอ้กะจะไปเลี่ยมแล้วไม่ได้เลี่ยมนะครับเนาะวันนี้ก็เลยมาลงอีกรอบนึงเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ว่าจะไปเลี่ยมเก็บเหมือนกันนะครับอ่ะลองดูนะพี่นะแบ่งไปนะครับดูชอบจัดได้จัดนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับหลวงพ่อเงินครับผมนี่ครับหลวงพ่อเงินครับองค์นี้นะฮะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ <laughs> เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะพี่นะช่อสวยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงคือองค์นี้มันไม่ได้พิมพ์ขี้ตานะพี่นะแต่ว่าเขาติดเม็ดตามาตรงนี้นะฮะน่าจะเกิดจากการหล่อนะครับพวกนี้ติดแร่ติดอะไรก็อ่าเห็นไหมฮะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อหาก็ตามภาพเลยพี่ดูครับสาแดงขึ้นสวยมากเนื้อหาดีมากนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับจัดจ้านนะฮะ ดูให้ชอบครับพี่นะดูชอบจัดได้นะครับเอาไปห้าร้อยบาท นะฮะดูไม่ทันอยากได้ภาพเพิ่มเติมบอกได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับรายการต่อไปนะครับเนาะสองรายการสุดท้ายนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้าองค์สุดท้ายนี้บอกเลยว่าโอ้โหเขาเก็บไว้ดีมากเดี๋ยวเอาให้ดูนะเอารายการนี้ก่อนรายการที่ยี่สิบนะครับนะชิ้นนี้เป็นพระอ่าถ้าให้เรียกนะครับเนาะก็เป็นอ่านางวัจจุลามณีนะครับหรือจริงๆอ่ะก็จะเป็นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เดี่ยวของนางนะฮะคือโดยปกติทั่วไปเนี่ยพระที่ขึ้นกู่วัดจุฬาเนี่ยจะเป็นหน้าฤาษีหลังนางใช่ไหมพี่แต่องค์นี้เป็นนางหน้าเดี่ยวนะครับ อ่าวัดจุฬานี่ กุเก่านะพี่นะกุเก่านะเก่ากว่ากุวัดนางพญาอีกนะเนี่ย วัดจุฬานี่โอ้โหเจ็ดแปดร้อยปีนะพี่นะพระสวยนะครับ นี่พี่ดูครับ แล้วองค์นี้พระสภาพเก็บมาเดิมมากนะพี่นะดีมากด้วยคือผมได้มาสององค์สุดท้ายเนี่ยเขาเก็บไว้ในซองดีมากตอนที่ไปได้มาผมยังแบบเอ้ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักว่าเป็นนางที่ไหนนะแต่เขาก็เก็บไว้นานละผมก็เลยเอามานั่งดูดูอ๋อนี่เป็นพิมพ์วัดจุฬานะครับนะวัดจุฬา <coughs> เห็นไหมครับพระสภาพเดิมมากนะพี่นะผิวเดิมนวลดินเดิมนะครับนะพระแบบนี้นี่ขนาด พระเก็บมาหลายปีนะพี่นะสภาพเขายังเก็บไว้ดีมากเลยนะครับ เสียงนกเสียงอะไรดังนิดนึงนะพี่นะที่บ้านค่อนข้างติดกับธรรมชาตินะพี่นะ <laughs> เออหลังเป็นป่านะครับเสียงนกมั่งเสียงอะไรมั่งเต็มไปหมดนะฮะต้องขออภัยพี่ด้วยนะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบนะครับนะห้าร้อยบาทนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากเก็บใครอยากได้จัดไปพี่นะครับรายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายละรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้เป็นพระกุ สีเทพนะครับนะพระกุสีเทพองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะพี่นะเป็นอ่าพิมพ์เขาเรียกปางอะไรนะปางปฐมใช่ไหมพี่แบบนี้ เป็นปางมารวิชัยนะเป็นปางปฐมนะฮะก็เป็นพระที่ผม ผมค่อนข้างชอบนะเนี่ยผมให้ดูซอง เขาเก็บไว้ในซองแบบนี้พี่มันก็เลยสภาพแบบดีเลยพี่นะพระสภาพดีไม่เคยโดนผิวเลยนะเนี่ยพอเอามือแตะๆเข้าไปเนี่ยพวกนี้เขาจะดูดเหงื่อเพราะว่าดินเขาแห้งนะครับเนาะดินเขาแห้งเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อ อ่ะพี่ดูเนื้อแล้วกัน แห้งมากครับ เห็นไหมครับ ผิวพรรณคือเดิมเลยพี่แห้งแล้วแป้งนวลสวยมากพี่นะสวยมากผิวแห้งนะครับนี่เม็ดไข่ปลาคมๆแบบนี้เลยพี่ เห็นไหมครับหน้าตาติดชัดนูนสวยนะพี่นะเนี่ยใครเก็บได้เก็บนะพี่นะแบบนี้อุ้ยเกือบหลุดมือ นี่ครับ ด้านหลังนะ นี่ผมจะเอาให้ดูนะคือความแห้งนะพี่นะพี่ดูเหงื่อผมนะเนี่ยแตะเข้าไปเลย เห็นไหมครับ พวกนี้เขาเด้งขึ้นมาเลยนะ คือเหมือนแบบผิวเนื้อเขาแห้งจัดนะครับเนาะเวลาโดนเหงื่อมันก็จะแบบซึมดูดเข้าไปนะครับอ่ะลองดูพี่นะไม่ต้องบรรยายกันเยอะครับพระสวยๆแบบนี้ห้าร้อยพี่นะครับนะเอาไวๆเลย ก็หมดละนะครับวันนี้มีของเท่านี้นะพี่นะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่แอดมาไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะพี่นะ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีไว้ทั้งตอบคำถามพี่ๆด้วยนะฮะอยากได้ชิ้นไหนอยากชมองค์ไหนอยากได้รายละเอียดองค์ไหนบอกได้เลยพี่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ